กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกลุ่มเย็บสลีที่นอนหมอนหนุนบ้านป่าขาม ผลิตที่นอนยัดนุ่น หมอนสามเหลี่ยม หมอนอิง ที่ทำการกลุ่มตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ที่ห้า บ้านป่าขาม ตำบลเหมืองง่า อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน มีผู้นำกลุ่มคือนางวรัญญาเทียนวิวัฒน์ มีสมาชิกในกลุ่มจำนวนหกคน กลุ่มเย็บสลีที่นอนหมอนหนุนบ้านป่าขาม มีการจัดตั้งกลุ่มเมื่อ สามสิบ ปีก่อน โดยการรวมกันของกลุ่มแม่บ้านที่ว่างจากฤดูการเกษตร เพื่อมาประกอบอาชีพทำสลีที่นอนส่งร้านค้าในจังหวัดเชียงใหม่ มีการดำเนินงานต่อเนื่องโดยจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเย็บที่นอนบ้านป่าขาม และได้จดทะเบียนกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกับกรมการจัดหางาน เมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าภายในกลุ่มมีโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจน มีการแบ่งหน้าที่เป็นฝ่ายต่างๆ ประกอบไปด้วย ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายผลิต ฝ่ายการตลาด และเหรัญญิก มีการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมีความโดดเด่นและเป็นชื่อเสียงให้กับจังหวัดลำพูน ในช่วงสองปีที่ผ่านมา กลุ่มมีการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ โดยนำแนวคิดจากการศึกษาดูงานจากกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านจังหวัดเชียงราย มาประยุกต์ริเริ่มผลิตภัณฑ์ชิ้นงานใหม่ คือปลอกหมอนปักลายและผ้าถุงปักลาย สร้างจุดเด่นและมูลค่าเพิ่มมากขึ้น ปัจจุบัน กลุ่มมีช่องทางการตลาดที่หลากหลาย ทั้งการขายหน้าที่ทำการกลุ่ม การขายผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อต้อยวรัญญา การส่งงานผู้ว่าจ้างกว่า ห้า ราย การออกบูธจำหน่ายสินค้าร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆ และการนำผลิตภัณฑ์ไปจัดแสดงเพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ณ ศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย กรมการจัดหางาน ภายในที่ทำการกลุ่ม มีการจัดสภาพแวดล้อมในการทำงานที่สะอาดเหมาะสม มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากการทำงาน รวมถึงการเอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกกลุ่มในการทำงาน และมีการซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยอย่างสม่ำเสมอ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน กลุ่มเย็บสลีที่นอนหมอนหนุนบ้านป่าขาม มีการเข้าร่วมกิจกรรมช่วยเหลือสังคม การบำเพ็ญประโยชน์ และเป็นจิตอาสา และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม มีการใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นมาผลิตชิ้นงาน ได้แก่ นุ่นหรืองิ้ว แทนการใช้ใยสังเคราะห์ และยังได้เพาะเมล็ดนุ่น เพื่อแจกจ่ายต้นกล้าให้ชาวบ้านนำไปปลูก เพื่อนำฝักนุ่นมาขายคืนให้กลุ่ม รางวัลที่ภาคภูมิใจของกลุ่ม นางวรัญญาเทียนวิวัฒน์ผู้นำกลุ่ม ได้รับรางวัลชนะเลิศผู้รับงานไปทำที่บ้านดีเด่น ในกิจกรรมคัดเลือกบุคคลและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า และปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสตรีผู้ปฏิบัติการดีเด่น สาขาสตรีแรงงานนอกระบบดีเด่น ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ต้องขอขอบคุณกรมการจัดหางาน ที่ให้การสนับสนุนและส่งเสริมกลุ่มเย็บสลีที่นอนบ้านป่าขาม ซึ่งทำให้สมาชิกมีรายได้มีความมั่นคงทางด้านของอาชีพ มีพัฒนาทักษะฝีมือ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกรมการจัดหางาน ต้องขอขอบพระคุณ จัดนักเจ้า